คุณสังเกตเห็นอะไรแปลกๆไหม เมื่อเร็วๆนี้มีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำในส่วนต่างๆของทะเลสาบเยลโลว์สโตนอย่างน่าตกใจ ในขณะเดียวกันระดับน้ำอาจสูงขึ้นที่ด้านหนึ่งของทะเลสาบและไหลลงที่อีกด้านหนึ่ง โอ้ ดูเหมือนว่าแอ่งในทะเลสาบจะถูกแรงจากใต้ดินยกขึ้น นี่อาจเป็นสัญญาณของหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ไกเซอร์ บ่อโคลน และบ่อน้ำพุร้อนทำให้อุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตนกลายเป็นสิ่งที่เหมือนอยู่นอกโลก และสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ถูกขับเคลื่อนโดย supervolcano ที่ยิ่งใหญ่ supervolcano ทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ เมื่อมันเกิดขึ้น มันจะปล่อยเถ้าถ่าน หินหลอมเหลว และก๊าซร้อนขึ้นไปในอากาศมากกว่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์กิโลเมตร เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น การระเบิดครั้งใหญ่สี่ครั้งสามารถทำให้สิ่งที่กล่าวมามีอยู่เต็มแกรนด์แคนยอนเลยล่ะ เยลโลว์สโตนยักษ์ถูกคิดว่าเป็นตัวการในการปะทุครั้งใหญ่อย่างน้อย สาม ครั้ง และการระเบิดที่เล็กกว่านับไม่ถ้วน ในเขตพื้นที่นั้น สิ่งที่ภูเขาไฟปล่อยออกมากระจัดกระจายไปหลายหมื่นกิโล นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจากการปะทุที่ไม่รุนแรงหลายครั้ง แต่หลังจากทำการวิจัยเพิ่มเติม ผู้เชี่ยวชาญพบว่าสิ่งเหล่านี้หลงเหลือจากการระเบิดครั้งใหญ่ที่ไม่เคยรู้มาก่อนถึงสองครั้ง เหตุการณ์นี้อาจเกิดขึ้นเมื่อประมาณ แปดล้านเจ็ดแสน ถึง เก้าล้านปีก่อน การค้นพบนี้หมายความว่าบริเวณรอบๆภูเขาไฟเยลโลว์สโตนเคยเผชิญกับการระเบิดครั้งใหญ่ทุกๆครึ่งล้านปี แต่ในช่วง สาม ล้านปีที่ผ่านมา มันมีการปะทุครั้งใหญ่เพียงสองครั้งเท่านั้น ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติเหล่านี้กำลังชะลอตัวลง หรือบางทีครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว อย่างไรก็ตาม หาก Super Volcano Yellowstone ปะทุด้วยพลังงานมากเท่ากับเมื่อ สองจุดหนึ่ง ล้านปีก่อน ลาวาที่เดือดพล่านจะถูกพ่นออกมามากกว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์กิโลเมตร ซึ่งมากกว่า สี่พันห้าร้อย เท่าของปริมาตรอ่าวซิดนีย์ มันจะมีลาวาเพียบเลย ส่วนแนวโน้มว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านั้นก็เป็นอีกคำถามหนึ่ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับภูเขาไฟ ระดับน้ำที่เปลี่ยนแปลงในทะเลสาบเยลโลว์สโตนหมายถึงแอ่งภูเขาไฟกำลังยกตัวอยู่ใต้ผิวน้ำ และแอ่งปากปล่องภูเขาไฟ คือสิ่งที่หลงเหลืออยู่หลังจากภูเขาไฟระเบิดและพังทลายลง แอ่งปากปล่องภูเขาไฟเยลโลว์สโตนไม่ได้เป็นเพียงแค่การยกขึ้นสูง แต่เป็นการทำให้เกิดการยกตัวรูปร่างโดม มันยังเคลื่อนขึ้นและลง เหมือนลักษณะของการหายใจ อาจเป็นเพราะแมกมาซึมเข้าไปในเปลือกโลก หรือเป็นเพราะแมกมาทำให้ระบบไฮโดรเทอร์มอลเยลโลว์สโตนร้อนขึ้น ทำให้มันขยายตัวและก็ยกเปลือกโลกขึ้น เยลโลว์สโตนมีสถานะเป็นภูเขาไฟที่ยังมีพลังอยู่ ดัชนีการระเบิดของภูเขาไฟคือ แปด จาก สิบ ตัวเลขที่สูงเช่นนี้หมายความว่าหากภูเขาไฟนี้ปะทุ มันจะเป็นเหตุการณ์หายนะ ก่อนเกิดภัยพิบัติ พื้นที่รอบอุทยานแห่งชาติจะยกตัวขึ้น บ่อน้ำร้อนใต้พิภพและไกเซอร์จะร้อนถึงอุณหภูมิเดือดและเป็นกรดมากกว่าปกติ แมกมาจะเริ่มลอยขึ้นสู่พื้นผิว เมื่อถึงจุดหนึ่ง หลังคาหินของบ่อเก็บแมกมานั้นไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป และการระเบิดก็เริ่มขึ้น ลาวาและเถ้าถ่านจำนวนมหาศาลจะพุ่งขึ้นไปสูงมากกว่า ยี่สิบหก กิโลเมตร หลังจากนั้นภูเขาไฟจะพ่นเถ้าถ่านอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวัน การผสมกันของลาวา ขี้เถ้า และก๊าซนั้นร้อนกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียส มันเคลื่อนที่ไปทั่วพื้นที่ด้วยความเร็ว สี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่ารถแข่งซะอีก ส่วนอากาศใกล้กับจุดศูนย์กลางของการประทุจะร้อนถึง สามร้อย องศาเซลเซียส ผลกระทบที่อันตรายที่สุดอย่างหนึ่งคือขี้เถ้า เถ้าภูเขาไฟสามารถกลายเป็นก๊าซซีเมนต์ภายในไม่กี่วินาทีหลังจากหายใจเข้าไปและเข้าไปในปอด คนและสัตว์จะมีปัญหาเรื่องการหายใจ โอเค ไม่ใช่แค่นี้นะ อยากให้รู้ไว้ อาคารต่างๆจะเริ่มพังทลายลงภายใต้น้ำหนักของสารที่มีความหนาแน่นนี้ มันอาจต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะเกิดชั้นขี้เถ้าสูง สาม เมตร ปกคลุมเขตพื้นที่ แปดสิบ กิโลเมตร รอบจุดศูนย์กลางของการปะทุ หลังจากที่ขี้เถ้าเข้าไปในชั้นสตราโตสเฟียร์ อุณหภูมิทั่วโลกก็จะเริ่มลดลง หากการปะทุมีกำมะถันสูง ซึ่งเป็นสารที่ปิดกั้นแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้หนาวมาก ฤดูร้อนจะไม่มีในโลกนี้อีกในหลายปีข้างหน้า ฤดูมรสุมจะเปลี่ยนไป การเกษตรก็จะประสบปัญหาร้ายแรง และจะมีปัญหาเรื่องเสบียงอาหาร ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา แอ่งปากปล่องภูเขาไฟเยลโลสโตนนั้นสูงขึ้นเกือบ ศูนย์จุดหก เมตร แต่มันไม่น่าตกใจเท่าไหร่ ผู้เชี่ยวชาญมั่นใจว่านี่เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเยลโลสโตน ช่วงที่มีการยกตัวแบบรูปร่างโดมนั้นตามมาด้วยแอ่งปากปล่องด้านล่าง นักวิทยาศาสตร์คิดว่าซูเปอร์โวลเคโนไม่เป็นอันตรายใดๆ ในขณะนี้การจะเกิดการปะทุขึ้นนั้น แมกมาภายในจะต้องหลอมเหลวอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเยลโลสโตน ตัวเลขนี้อยู่ที่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความน่าจะเป็นของการปะทุคือ หนึ่งใน เจ็ดแสนสามหมื่น จึงพูดอย่างปลอดภัยได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยากมาก นอกจากนี้ การศึกษาเมื่อไม่นานมานี้ทำให้นักวิจัยเชื่อว่ามันอาจจะมีพลังน้อยลงในตอนนี้ แม้จะมีการหายใจและการยกตัวอยู่ก็ตาม ยังมีการพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้คนสามารถทำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภัยพิบัติรุนแรงขึ้น และแนวคิดที่ได้รับความนิยมและดูเหมือนจะได้ผลมากที่สุดก็คือ การทำให้ภูเขาไฟเยลโลสโตนเย็นลง น่าเสียดายที่มันมีข้อเสีย ภูเขาไฟปล่อยออกมาแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความร้อนที่มาจากห้องที่เต็มไปด้วยแมกมา แต่ความร้อนที่เหลือนั้นอยู่ภายใน ทันทีที่ไปถึงจุดที่เหมือนประตูกั้นไว้ ภูเขาไฟจะปะทุ หากสามารถดึงความร้อนอย่างน้อย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากภูเขาไฟเยลโลสโตนได้ ก็สามารถหลีกเลี่ยงการปะทุได้ ยิ่งแมกมาเย็นลงเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งหนาและเหนียวมากขึ้นเท่านั้น มันหยุดไหลและไม่พยายามออกไปที่พื้นผิวอีกต่อไป หลังจากพิจารณาข้อเท็จจริงเหล่านี้แล้ว นักวิทยาศาสตร์ของนาซาก็คิดแผนขึ้นมา พวกเขาแนะนำให้ขุดบ่อน้ำลึกประมาณ สิบ กิโลเมตร และสูบน้ำแรงดันเย็น อุณหภูมิของน้ำที่จะกลับคืนสู่พื้นผิวจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ด้วยวิธีนี้ ความร้อนจะค่อยๆถูกดึงออกมาจากภูเขาไฟ และหากมีการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพบนพื้นที่ดังกล่าว ก็จะสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้มาก การผลิตนั้นง่ายมากและราคาก็น่าดึงดูดใจ โดยอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนต์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง เมื่อมองแวบแรกมันเป็นความคิดที่น่าทึ่ง แต่เวลาต่อมากลับเริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นมากมาย ลองนึกภาพการเจาะทะลุเปลือกโลกให้ลึกขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ฟึบ ตุ้ม คุณขุดไปจนเกิดการระเบิดไฮโดรเทอร์มอล โอ้โอ เตรียมตัวเจอหายนะได้เลย สิ่งนี้สามารถปล่อยก๊าซที่มีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดการระเบิดที่ทรงพลัง ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด มันอาจจะทำให้เกิดการระเบิดของภูเขาไฟแบบเต็มพิกัดได้ คุณรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับผลลัพธ์ของหายนะนี้ จากน้ำพุลาวาและการถล่มของหินหลอมเหลว ไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทั่วโลก ใช่ ไม่ดีเลยล่ะ หรือสมมุติว่าคุณกำลังเจาะบ่อน้ำเพื่อส่งน้ำเย็นไปยังภูเขาไฟ และจากนั้นคุณบังเอิญไปโดนบ่อเก็บแมกมาเข้า ในกรณีนี้แทนที่จะทำให้เจ้ายักษ์นี่เย็นลง กลับกลายเป็นทำให้ส่วนบนของบ่อแมกมาเปราะบางกว่าที่เคยเป็น และโครงสร้างนี้ก็จะเสี่ยงต่อการพังทลายได้ทุกเมื่อ อีกทั้ง อย่าลืมว่าการเจาะของคุณอาจปล่อยก๊าซพิษออกมาด้วย ซึ่งพวกมันมักจะสะสมที่ด้านบนของช่องสะสมหินหนืด มันจะแย่ไปกว่านี้อีกไหม ใช่ มันแย่กว่านี้ได้ กระบวนการทั้งหมดจะยืดเยื้อไปอีกกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ปี วิธีนี้เสี่ยงเกินไปที่จะทำให้ภูเขาไฟเย็นลงอย่างรวดเร็วอย่างที่ผู้คนต้องการ และนักวิทยาศาสตร์ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำว่าเมื่อการสร้างระบบระบายความร้อนเสร็จแล้ว ภูเขาไฟจะยังคงความเย็นอีกอย่างน้อยร้อยปีข้างหน้าได้ไหม และสุดท้ายนี้ โครงการที่จะทำให้ Super Volcano Yellowstone เย็นลงได้น้อยนิดนั้น ต้องมีค่าใช้จ่ายมหาศาลถึง สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งเนี่ยเป็นราคาสุดโหดสำหรับบางสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อย่างไรก็ตาม Yellowstone ไม่ใช่ภูเขาไฟเพียงแห่งเดียวที่มีโดมลาวาที่กำลังยกตัวขึ้นในขณะนี้ โดมลาวาถูกสร้างขึ้นเมื่อแมกมาขึ้นมาสู่พื้นผิวแล้วรวมตัวกันรอบๆรอยแตกของเปลือกโลก นักวิทยาศาสตร์พบหนึ่งในภูเขาไฟใต้น้ำในญี่ปุ่น โดมนี้สูงกว่า หกร้อยสิบ เมตร และกว้างกว่า สิบ กิโลเมตร แม้ว่า Super Volcano ในประเทศญี่ปุ่นจะดูเหมือนกำลังหลับไหลอยู่ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็มีการระวังไว้ก่อน ระบบภูเขาไฟลูกนี้สามารถเปลี่ยนจากสงบนิ่งไปสู่การสั่นไหว และเกิดการปะทุในชั่วพริบตาได้ โดมขนาดใหญ่อีกแห่งกำลังเติบโตในเทือกเขาแอนดีสตอนกลาง ด้านบนของบ่อเก็บแมกมาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ราบสูงอัลติพลาโนพูนา เรียกยากจัง และพื้นที่ที่โดมถูกค้นพบนั้น เป็นที่ราบสูงที่สูงเป็นอันดับสองของโลก และตัวโดมเองก็สูงเกิน หนึ่ง กิโลเมตร คุณอาจสงสัยว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญถึงไม่รู้เกี่ยวกับการยกตัวที่ใหญ่โตนี้ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ คำตอบนั้นง่ายมาก มันถูกซ่อนอยู่ภายในที่ราบสูงไงล่ะ มันเป็นพื้นที่แห้งแล้งที่เต็มไปด้วยภูเขาไฟ และแผ่ขยายออกไปหลายพันกิโลเมตร ใช่แล้ว นี่คือการถูกซ่อนไว้ในที่ที่เห็นได้ชัดมาตลอดยังไงล่ะ